สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซด์โค้งอยู่กับผมเจวรปัฐนะครับข่าวสารในวงการฟุตบอลมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังในคลิปนี้แบบครบถ้วนเลยแล้วก็อย่าลืมนะครับนอกจากการคอมเมนต์มากันแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องทาง YouTube ใน Facebook เหมือนกันนะครับเม้นได้นะครับแชร์ได้ใน TikTok และก็ในเว็บไซต์ของเรานะครับสี่ช่องทางตรงนี้กดติดตามทุกช่องทางนะครับแล้วก็ร่วมแสดงความคิดเห็นได้เลยขอบคุณสำหรับการติดตามจริงๆนะครับ
ไทยลีกเมื่อวานมีสามคู่นะครับคู่แรกเนี่ยเป็นเกมที่ราชบุรีอันดับเก้าที่ฟอร์มถือว่าแรงขึ้นมานะครับสามเกมหลังเนี่ยพวกเขาชนะถึงสองเกมหลังจากเปลี่ยนแปลงโค้ชก็เอาคนเข้าขารู้ใจอย่างทางโค้ชเจี๊ยบสมชายไม้วิไลเนี่ยมาประคองก่อนแต่กลายเป็นทีมเนี่ยเจอจุดเปลี่ยนนัดนี้ก็รับมือกับเชียงรายครับเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดระหว่างคุณฟลุกกับคุณฮั่นนะครับก็สนิทสนมกันมานานและเวลาเจอกันทีไรเนี่ยสนุกตลอดนะครับโดยช่วงหนึ่งเนี่ยต้องยอมรับว่าราชบุรีกว่าจะเอาชนะเชียงรายได้เนี่ยก็ต้องใช้เวลามาเป็นสิบ สิบปีโดยกวางซงมหาภัยก็เพิ่งจะปลดล็อกชนะได้ในช่วงก่อนเบรกโปรแกรมทีมชาติแฟนบอล สองพันเก้าร้อยสิบเจ็ด คนซึ่งตัวเลขสถิติก่อนเกมเนี่ยเชียงรายข่มราชบุรีมิดเลยนะครับเจอกันมา ยี่สิบหก นัดเนี่ยชนะไป สิบห้า เสมอ สิบ และแพ้เพียงแค่เกมเดียวและไอ้เกมเดียวเนี่ยมันเพิ่งจะเกิดขึ้นในไทยลีกฤดูกาลที่แล้วล่ะครับที่ราชันมังกรเนี่ยเปิดบ้านชนะ สามศูนย์ ปลดล็อกชัยชนะอย่างที่ผมเคยบอกว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนและฟอร์มตอนนี้ในบ้านของราชบุรีก็ไม่แพ้มาห้านัดติดต่อกันแล้วนะครับขณะที่เชียงรายเกมเยือนก็ไม่ดีครับแพ้มาสี่เกมติดด้วยฉะนั้นในมุมความมั่นใจเนี่ยบอลเข้าทางเจ้าบ้านแต่ด้านหลังเนี่ยก็ขาดโจนาธานเข็มดีที่สะสมใบเหลืองครบสี่ใบติดโทษแบนในแมตช์นี้นะครับเป็นโอกาสของอาริสรพรหมรักได้มายืนเซนเตอร์คู่กับบูตอมโบขณะที่แดนหน้าเนี่ยก็ยังเป็นตาหน้าเกมบอลเดแปรแล้วก็ทัศยะธานากะส่วนชาบิโมโรมาเจอทีมเก่าครับก็หมดสิทธิ์ใช้งานฮาฟวาชาโดแล้วก็ชิชนกชัยแสนสุรินทร์ที่โดนใบแดงในเกมก่อนหน้านั้นมาและก็เป็นหน้าที่เกมรุกโดยกัวเจนวี่ก่อนหน้าจากจีนที่ประสานงานร่วมกับเศรษฐศิษย์สุวรรณเศรษฐ์และก็คาร์ลอสอิลรีก็เริ่มเกมมาเนี่ยราชบุรีโจมตีริมเส้นต่อเนื่องเลยนะครับที่เด็ดของพวกเขาแล้วก็เปิดเข้าไปสร้างปัญหาจนแนวรับเชียงรายเนี่ยมีแกว่งเหมือนกันโดยจังหวะสกัดกั้นเนี่ยหลายครั้งบอลแรกไม่ขาดนะครับเจอเก็บตกบอลสองเพียงแค่ราชบุรีเนี่ยไม่สามารถฉกฉวยโอกาสต่อเนื่องได้แต่ก็มายิงประตูขึ้นนำสำเร็จเพียงแค่สิบสามนาทีครับเป็นบอลเปิดย้ำคิดย้ำทำอยู่นั่นแหละครับเป็นธนากาศที่เปิดเข้าไปแล้วแนวรับของเชียงรายเนี่ยก็ไปพะวงกับเดแปรนะครับทำให้โชติพัฒน์เนี่ยวิ่งเข้ามาตัวเปล่ายิงดื้อๆเลยเป็นประตูขึ้นนำให้กับเจ้าบ้านพอหลังจากนั้นก็พยายามทำแบบเดิมซ้ำๆแบบนี้นะครับส่วนเชียงรายพอโดนปั๊บเนี่ยพวกเขาดูจะพะวงมากขึ้นแล้วก็มีสมาธิกับเกมรับแต่มันก็ทำให้เกมรุกเนี่ยผู้เล่นไม่กล้าเติมด้วยและการสร้างโอกาสหลายๆครั้งเนี่ยก็มีครับแต่ยังไม่ผ่านมือของกำพลปฐมอัคกุลที่ส่วนใหญ่เนี่ยเน้นการสั่งการให้แนวรับเนี่ยตัดไฟต้นลมทำให้บอลเนี่ยมาถึงเขาเนี่ยก็ไม่ได้อันตรายมากเท่าไหร่ในช่วงเวลา สี่สิบห้า นาทีแรกซึ่งราชบุรีก็ยังคงนำอยู่ หนึ่งต่อศูนย์ แต่ว่าท้ายครึ่งแรกสัญญาณไม่ค่อยดีแล้วนะครับเพราะฝนมันตกถล่มลงมาครึ่งหลังเนี่ยฝนยังคงเป็นอุปสรรคแต่วิธีการของราชบุรีเนี่ยด้วยการเล่นบอลโยนมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าไม่ได้สร้างปัญหาหรอกกับการหาพื้นที่ว่างในการเปิดเพียงแค่ว่าสปีดบอลอาจจะตกไปหน่อยจากสภาพสนามที่มันไม่เป็นใจส่วนเชียงรายยกระดับเกมขึ้นมายังไงต้องสู้นะครับตามลูกเดียวแต่วิธีการของเขาเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมคือพยายามเน้นเกมรับแล้วรอจังหวะโต้กลับโดยเฉพาะการเล่นหลังลายสลับหน้าลายเนี่ยเป็นสิ่งที่พวกเขาเนี่ยพยายามทำจนกองหลังของราชบุรีก็ปั่นป่วนเหมือนกันก่อนจะแลกในช่วงเวลาที่ต้องเสี่ยงนะครับก็ส่งตัวผู้เล่นที่มีความสดเนี่ยหวังจะเอาประตูคืนแล้วเจ้าบ้านอยู่ดีก็ช็อตไปดื้อๆเกมเนี่ย drop ลงไปเลยเพราะว่าเกมริมเส้นก่อนจะบอลไปเปิดเนี่ยส่วนใหญ่พวกเขาใช้วิธีการลากเลื้อยกินตัวเพื่อไปถึงจุดสำคัญหรือว่าอาจจะเรียกฟาวล์เพื่อเน้นการเปิดบอลเข้าไปกดดันพอมันทำไม่ได้นะครับเพราะว่าบอลมันติดน้ำเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าถอยมา play safe แล้วรอจังหวะในการเล่นโต้กลับซึ่งโอกาสของเชียงรายในช่วงครึ่งหลังเนี่ยนะครับดีขึ้นเลยเอาตรงๆถ้าเกิดว่าเกมรุกดีกว่านี้นะครับในโควต้าต่างชาติเนี่ยผมว่าปิดจ็อบด้วยการมีแต้มได้แต่พอมันไม่คมเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าการยืนตำแหน่งของกำพลเนี่ยก็ช่วยเจ้าบ้านไว้หลายครั้งเพราะว่ามีโอกาสป้องกันแบบกดดันมากขึ้นกว่าในช่วงครึ่งแรกแต่ยังเอาอยู่ครับทำให้จบเกมเซฟสามแต้มไม่ได้นะครับทำสถิติชนะสามจากสี่เกมหลังซึ่งนัดนี้ครับฟุตบอลกลายเป็นว่าใกล้เคียงกันเลยทั้งที่ราชบุรีครองบอลดีกว่าแต่โอกาสยิงสิบสองครั้งเท่ากันนะครับแล้วกลายเป็นว่าเชียงรายเนี่ยยิงตรงกรอบไปห้าครั้งมากกว่าราชบุรีที่ตรงกรอบไปสี่ครั้งแต่เหมือนโชคเนี่ยยังไปเข้าข้างราชบุรีเพราะว่าต้นเกมพวกเขาโหมหนักแล้วได้ประตูเร็วตามแท็กติกที่เตรียมมาพูดถึงราชบุรีกันหน่อยนะครับพอชนะต่อเนื่องในบ้านเนี่ยพวกเขามั่นใจขึ้นมาเยอะเลยการโจมตีแล้วก็วิธีการเดิมๆคือฟุตบอลไปเปลี่ยนตัวตนเนี่ยสุดท้ายมันก็พิสูจน์ได้เห็นว่าระยะยาวมันไปต่อไม่ได้เพราะกลับมาเล่นในวัตถุดิบที่ตัวเองมีกับ character การเสริมทัพของผู้เล่นที่มันไม่เคยขาดเกมริมเส้นที่มีผู้เล่นกล้าเติมกล้าลุยเนี่ยพวกเขาก็ดูมีอารมณ์ของความเป็นทีมใหญ่มากขึ้นนะครับอย่างคุณภาพของทัศยะธนากาศเนี่ยอันนี้สอบผ่านอยู่แล้วสร้างปัญหาได้ตลอดเพราะว่าเป็นเจลีกคุณภาพจริงๆโชติพัฒน์พุ่มแก้วสลัดอาการบาดเจ็บมามีเกมต่อเนื่องลงตัวมากขึ้นอ่าก็เริ่มเห็นจังหวะเดิมๆที่เขาเคยทำได้สมัยอยู่เชียงรายโมเมดมาร่าก็ถือว่าทำได้ดีนะครับในฐานะจิ๊กซอว์ในช่วงแต่ละเกมเห็นได้ชัดเลยว่าดูจะลงล็อกแล้วครับแต่ปัญหาเดิมๆก็ยังคงมีคือความต่อเนื่องในการเล่นเนี่ยคือกราฟมันมีขึ้นมีลงแบบน่าใจหายอย่างนัดนี้นะครับพอยิงลูกสองไม่ได้เนี่ยกลายเป็นอยู่ดีไปซื้อเกมรับเฉยพอซื้อเกมรับมันแกว่งครับเกือบจะเหมือนเกมที่พวกเขาเอาชนะระยองได้แบบหืดเหมือนกันเพราะหลายครั้งเนี่ยก็เกือบโดนตีเสมอนัดนี้ก็เหมือนกันครับขณะที่เชียงรายตอนนี้แนวทางของพวกเขาก็กลับมาสู่จุดเดิมแหละครับการพยายามจะไปครองบอลสู้หาจังหวะในการเล่นสร้างเกมจากแดนหลังเนี่ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่คู่ต่อสู้เนี่ยอาจจะเห็นว่าเชียงรายมาใหม่ไม่เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาแต่คุณภาพผู้เล่นน่ะมันไปไม่ได้ครับเพราะมันไปไม่ได้ผลการแข่งขันไม่ได้สุดท้ายก็ต้องกลับมาเล่นในสิ่งที่ตัวเองเนี่ยน่าจะสร้างความมั่นใจคือเอาผลได้ไม่ว่าจะเป็นการมีแต้มหรือว่าการเอาชนะคู่แข่งในกลุ่มที่ควรจะเอาชนะดังนั้นมันก็น่าจะดีกว่าในเรื่องของโมเมนตัมความมั่นใจ ซึ่งฤดูกาลนี้เหมือนฤดูกาลเผาจริงของพวกเขาแล้วครับพอที่ผ่านมาเนี่ยก็เผาหลอกมาเยอะจากการที่ไม่ได้มีเม็ดเงินในการทำทีมมากพอแต่ยังเอาตัวรอดด้วยคุณภาพของผู้เล่นที่เป็นโครงหลักๆที่มันเกาะมาตั้งแต่ชุดก่อนลุ้นแชมป์แต่พอมันเสียไปทุกปีทุกปีเนี่ยนะครับมันก็ช็อตมาตลอดจนแท็กติกวิธีการเนี่ยมันก็ต้องเน้นความปลอดภัยและมันทำให้ฟุตบอลดูไม่สนุกเราต้องยอมรับนะครับว่าเชียงรายเป็นสไตล์นั้นแต่ก็ต้องเข้าใจว่าพอเขาอยากจะเปลี่ยนแล้วเนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปได้จริงๆดังนั้นเนี่ยฟุตบอลดุดันสะใจคนดูแต่ไม่ได้ผลการแข่งขันสุดท้ายปลายทางไม่รอดแฟนบอลไม่เชียร์จะอธิบายด้วยเหตุผลอะไรเนี่ยก็ไม่เข้าใจกันอยู่ดีก็เป็นว่ากลับมาสู้ในแบบที่ตัวเองเป็นดีกว่าเพราะด้วย character มันก็ถูกปลูกฝังกันมาจนเป็น ดี เอ็น เอ ไปแล้วซึ่งเลขสองเนี่ยต้องไปดูด้วยนะครับว่าอาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของเชียงรายก็มีความเป็นไปได้ในเรื่องการเสริมทัพเพราะว่าถ้าสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นการไม่ผ่าทีมหรือว่าเสริมเติมแต่งในช่วงตลาดซื้อขายรอบต่อไปภาพการลุ้นหนีตกชั้นของเชียงรายถึงท้ายฤดูกาลแน่นอนครับส่วนคู่ที่สองในเวลาเดียวกันแบงคอกอันดับสามที่ตอนนี้ฟอร์มก็เริ่มจะดีขึ้นนะครับเปิดบ้านเจอกับสุโขทัยอันดับเจ็ดที่ชนะในลีกมาสามเกมติดแล้วด้วยกับการเจอกันในช่วงหลังเนี่ย บี ยู ก็ถือว่าข่มเลยห้านัดหลังสุดชนะสามเสมอสองไม่แพ้นะครับและไม่เสียประตูให้กับสุโขทัยด้วยโดยโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานเนี่ยเคยคุมทีมเจอสุโขทัยมาสิบครั้งในไทยลีกเขาก็ไม่เคยแพ้เลยไม่ว่าจะคุมสโมสรไหนเจอสุโขทัยก็ตามโดยแข้งเทพเนี่ยก็จัดชุดใหญ่นะครับ rotation ได้และเดี๋ยวก็ต้องมีเกมศึก เอ ซี แอล สอง ในช่วงกลางสัปดาห์รออยู่ด้วยขณะที่ค้างคาวไฟทีมเยือนเนี่ยก็เจอปัญหาใหญ่จอมาโจติดโทษแบนครับอันนี้ก็จะเป็นอาวุธหนักที่ขาดหายไปตัวรุกเลยเป็นมาติอุสลีมาซีโรฉัตรทองแล้วก็อภิชาติเดนมาร์กยังมีตัวความเร็วขนาบข้างแต่การขาดจอห์นบาโจมีผลนะครับในเรื่องของการสร้างจังหวะการแก้ pressing ด้วยความสามารถในการเลี้ยงกินตัวของบาโจก็เริ่มเกมมาเนี่ยความพะวงไม่เกิด บี ยู ใส่เลยครับเอาความดุดันเข้าว่านะครับไม่ต้องมาติดชึ่งอะไรทั้งสิ้นและพวกเขาเนี่ยก็มาได้ประตูขึ้นนำอาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับถึงสิบเจ็ดนาทีแต่การปลดล็อกตรงนี้ทำให้พวกเขาเนี่ยได้เล่นกับวิธีการที่เตรียมมาแบบเป็นขั้นเป็นตอนโดยที่ไม่ได้ผิดแผนอะไรจากการที่ต้องตกเป็นรองคู่แข่งดังนั้นพอเกมอยู่ในมือของเจ้าบ้านก็วัดที่ความสม่ำเสมอเลยและก็ความกระหายครับกับ character ของทีมที่จะกลับมาลุ้นแชมป์ซึ่งที่ผ่านมาฤดูกาลที่แล้วเนี่ยมันก็มีแกว่งอยู่บ้างแต่สุดท้ายยังมีแชมป์ติดไม้ติดมือเป็นบอลถ้วยก็ยังดีกลับมาที่บอลลีกเป็นเป้าหมายใหญ่ที่พวกเขาพยายามมาตลอดถ้ายังไม่ได้อีกเนี่ยก็ถึงเวลาต้องบอกลาผู้เล่นหลายๆคนเหมือนกันเพื่อให้โอกาสดาวรุ่งตัวใหม่เนี่ยเข้ามาเปลี่ยนแปลงทีมซึ่งโค้ชแบนพยายามหยอดมาแล้วตั้งแต่เกมนี้ด้วยนะครับมีโอกาสให้ใส่ลงเล่นเป็นสำรองซึ่งหลังเสียประตูเนี่ยสุโขทัยก็พยายามจะยกระดับเกมขึ้นมาส่วนหนึ่งคือ บี ยู อาจจะผ่อนลงไปแบบเล็กๆเหมือนกันก็ทำให้ทีมเยือนได้ใจขึ้นมาแต่มีจุดเปลี่ยนพลิกผันเพราะว่ามาเทอุสลีมาเนี่ยทำบอลหลุดและพยายามจะตามไปเอาจังหวะต่อเนื่องและสุดท้ายเนี่ยดันไปเปิดปุ่มยันใส่ขาหลักของปกเกล้าอนันต์ผู้ตัดสินเนี่ยไม่มีทางเลือกนะครับเพราะ วี เอ อาร์ แย้งกันปุ๊บเนี่ยพอไปดูไปเช็คเรียบร้อยเนี่ยต้องยกเลิกใบเหลืองแล้วให้เป็นใบแดงทันทีแม้ว่าเจ้าตัวดูจะไม่ได้มีเจตนาก็ตามแต่การเปิดปุ่มและจุดปะทะเนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญที่อาจทำให้ปกเกล้า เจ็บหนักได้ก็เป็นหลักการพิจารณาที่ผู้ตัดสินหลายๆคนเนี่ยก็คงต้องเลือกทางนี้นะครับแต่ บี ยู ก็ยังไม่ได้สกอร์เพิ่มนะครับทำให้ครึ่งหลังเนี่ยการกลับมาของสุโขทัยก็ยังมีโอกาสถึงแม้ตัวจะน้อยกว่าซึ่งทีมเยือนเนี่ยใช้ลูกขยันนะครับวิ่งสู้ฟัดแต่พอเล่นไปสักชั่วโมงหนึ่งคือเหมือนกับโดนหลอกล่อให้วิ่งเหมือนกันแล้ว บี ยู เนี่ยไม่ได้ไปเน้นกับจังหวะ Open Play มากสักเท่าไหร่นะครับแต่พวกเขาเนี่ยดูจะละเอียดละออในการเล่นลูกตั้งเตะมากครับเพราะประตูแรกเนี่ยก็เป็นลูกตั้งเตะลูกที่สองเนี่ยชัดเจนเลยนะครับรุ่งรัตน์เปิดให้สุพรรณมงเนี่ยถ้าสังเกตดีๆเนี่ยวิธีการเตะนะครับทั้งบอล in swing out swing คือเปิดโค้งเข้าโค้งออกอะไรก็ตามเนี่ยเขาจะมีจุดตกของบอลที่ค่อนข้างน่ากลัวน้ำหนักไม่ว่าจะแรงหรือว่าเบาเนี่ยมันกลายเป็นว่าคนเปิดกับคนเข้าไปชาร์จเนี่ย timing มันค่อนข้างลงตัวและพอนำสองลูกคราวนี้โค้ชแบนต้องพักตัวหลักเพราะเดี๋ยวมีเกมกลางสัปดาห์กับ เอ ซี แอล สอง รออยู่ก็ถอดปกเก้านิติพงษ์แล้วก็ใส่ผู้เล่นที่โอเคอาจจะเตรียมไว้ด้วยนะครับในเกมนัดหน้าแต่ว่าเอามาอบอุ่นร่างกายหมุนเวียนทั้งธิติพันธ์กฤษดาเอาวีระเทพอะไรเงี้ยนะครับซึ่งก็เป็นตัว rotation แล้ว บี ยู ก็มาได้จุดโทษจราดี้ไปโดนสุรวิทย์โลกาวิทย์ทำฟาวล์ริเจโรซิฟโควิชก็ยิงเข้าไปก็เป็นประตูที่หกของเขากับ บี ยู ตั้งแต่ย้ายมาก็ไปไปมาเนี่ยดูเหมือนจะไม่ยิงแต่สกอร์ที่ออกมาทุกๆครั้งเนี่ยก็ยิงแบบต่อเนื่องและเป็นรายการที่กระจายกันยิงด้วยนะครับทุกรายการเนี่ยก็แทบจะมีชื่อในสกอร์หมดเหมือนกันกับการแข่งขันณขณะนี้ของทางซิฟโควิชหลังจากนั้นเนี่ยถอดตัวหลักอีกรอบหนึ่งครับก็คงจะมั่นใจอะไรครับว่าสุโขทัยตัวน้อยกว่าเนี่ยน่าจะกลับมายากแต่กลายเป็นว่ามาได้ความสูงใหญ่ของมาเทอุสฟอร์นาซารีนะครับที่มงทำให้ บี ยู ต้องกลับมาเร่งครับก็เอาสำรองนี่แหละเซตเกมใหม่เพราะยังไงตัวก็มากกว่าและสุโขทัยก็ใช้แรงไปเยอะนะครับในช่วงที่ตามลูกเดียวก่อนจะเสียลูกสองเพราะดูยุบไปเห็นๆเลยแล้วมันก็ท้อเหมือนกันกับจังหวะการเสียประตูที่โดนลูก set play จนช่วงท้ายเนี่ยก็มาเสียให้กับเอเวอร์ตันนะครับแล้วก็มีรุ่งรัตน์ยิงเข้าไปแล้วด้วยแต่ วี เอ อาร์ เนี่ยริบคืนแต่ก็จบเกมด้วยสามแต้มของ บี ยู ชนะไป สี่หนึ่ง ซึ่งสไตล์ บี ยู เนี่ยมันก็น่าแปลกใจเหมือนกันนะครับว่าฟุตบอลอาจจะไม่ได้ดูดุดันเล่นเกมเร็วแต่ก็สร้างโอกาสได้มากถึง ยี่สิบสี่ ครั้งนะครับตรงกรอบไปแค่ แปด ครั้งตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องของความเฉียบคมนี่แหละครับที่ทำให้บางนัดเนี่ยฟอร์มมันหนืดแต่ก็หาคำตอบไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าอย่างเกมเนี้ยยิงเข้ากรอบเพียงแค่ แปด ครั้งแต่ได้มา สี่ ลูกคืออัตราส่วนคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนสุโขทัยเนี่ยมีโอกาสทั้งเกมเพียงแค่ เจ็ด ครั้งและตรงกรอบไปครั้งเดียวก็ได้ประตูเลยแล้วก็ไม่ได้มีโอกาสจะแจ้งไปมากกว่านั้นอีกคือ บี ยู เนี่ยสามแต้มมันสำคัญอยู่แล้วนะครับเพราะดูว่าในช่วงหยุด ฟีฟ่าเดย์เนี่ยเหมือนไปเติมความฟิตความแม่นยำในการสร้างโอกาสมาแล้วก็การจบสกอร์มันก็แสดงให้เห็นนะครับว่ามันไม่ได้มีแค่เกม Open Play คือ Set Play เนี่ยเป็นอาวุธที่ผมดูแล้วเนี่ยคือเขาเตรียมมาโอเคไอ้เปิดเข้าหัวเนี่ยมันไม่มีหรอกครับไอ้ลูกเปิดแม่นๆอย่างนั้นน่ะฟุตบอลสมัยใหม่มันต้องเปิดเข้าจุดแล้วก็หาคนเข้าไปชาร์จซึ่ง บี ยู ได้สองประตูตรงเนี้ยผมมองว่าเขาก็เล่นงานให้สุโขทัยเนี่ยเผลอเหมือนกันกลายเป็นว่ามุกใหม่ตรงเนี้ยสุโขทัยก็ช็อตเลยเพราะเขาคงคิดว่าเล่นเกมรับต่ำแล้ว บี ยู ก็จะหาบอลเจาะตามช่องซึ่งพวกเขาเนี่ยเตรียมร่างกายมารับมือเหมือนกันแต่พอมาโดนลูกนิ่งตรงนี้นะครับมันก็เป็นจุดแข็งของทีมใหญ่ที่เอาตรงๆอ่ะ หลายๆทีมตอนนี้ในไทยลีกเนี่ยถ้าว่ากันตามหลักเลยนะครับมันไม่มีทุกนัดหรอกที่มันจะเจาะยิงคู่แข่งถล่มทลายลูกปลดล็อกถ้ามันยิงแบบ open play ครองบอลเจาะเข้าไปยิงไม่ได้มันก็ต้องอาศัยลูกพวกนี้ตั้งเตะเตะมุมฟรีคิกเพื่อเป็นการปลดล็อกให้เกมและความกดดันเนี่ยหายไปจากการที่ไม่ได้ประตูส่วนค้างคาวไฟการขาดบาโจ้มันชัดเจนนะครับว่าตัวทดแทนตอนนี้มันไม่มีแน่นอนแล้วยิ่งไปโดนใบแดงของมาตุสลีมาอีกโอ้โหก็ยิ่งขาดตัวเปลี่ยนเข้าไปใหญ่เลยแต่เห็นชัดและขอชมคือเรื่องหัวจิตหัวใจคือบอลของสุโขทัยเวลาเสริมตัวเข้าไปเนี่ย character ต้องวิ่งไปก่อนใครไม่วิ่งนะครับอยู่ไม่ได้วิ่งถูกหรือไม่ถูกวิธีการอันนั้นก็ว่ากันไปตามสิ่งที่โค้ชเขามองเห็นแต่ที่แน่ๆเนี่ยเวลาทุกคนสู้เนี่ยมันเห็นถึงการยกระดับเกมได้แต่ปัญหาหนักๆหลังจากนี้นะครับก็คือเรื่องของใบเหลืองใบแดงคือถ้าเกิดไม่เซฟเลยนะครับตัวหลักๆนี่แหละจะไม่พอเอาเพราะว่าเวลามีผู้เล่นติดโทษแบนเนี่ยสังเกตดูเลยนะครับว่าสุโขทัยเนี่ยแกว่งทันทีเพราะตัวหลักกับตัวสำรองเนี่ยคือมันเตรียมการเปลี่ยนไว้เรียบร้อยแล้วมันเป็นชุดผู้เล่นที่เป็นเซตซึ่งโค้ชโดนัทเนี่ยเขาจับจุดได้แล้วอยู่ที่ว่าเกมมันจะเริ่มต้นจากความได้เปรียบของเขาหรือเปล่าส่วน บี ยู หลังจบเกมนี้ครับความต่อเนื่องคือการบุกไปฮ่องกงนะครับไปเจอลีแมน ในศึก เอ เอฟ ซี Champions League สอง เกมที่สามในวันพุธนี้นะครับส่วนอีกหนึ่งคู่นครปฐมที่อยู่อันดับสุดท้ายหลังจากไม่ชนะมาเจ็ดนัดติดต้องเจอกับประจวบอันดับสิบที่สามเกมหลังเนี่ยไม่ชนะใครเลยนะครับและบอลคู่นี้กลายเป็นว่าหนืดเลยเพราะเจอกันสองนัดเสมอทั้งสองเกมครับส่วนนครปฐมนอกจากไม่ชนะต่อเนื่องแล้วนะครับหนึ่งสิ่งที่ต้องว่ากันตามตรงคือแฟนบอลก็หายไปเยอะจากความดุดันกับเกมในบ้านที่มันไม่ได้เหมือนกับฤดูกาลที่ผ่านมาตอนนี้เล่นในบ้านเนี่ยแพ้มาหกเกมติดแล้วนะครับยิงไม่ได้มาห้าเกมติดด้วยแต่ประจวบเกมเยือนก็กลายเป็นว่าไม่ดีเหมือนกันครับเพราะพวกเขายังไม่เคยชนะใครในเกมลีกสำหรับการมาเยือนยี่สิบสองนัดติดต่อกันแล้วตั้งแต่เดือนเมษายนปีก่อนฉะนั้นในเรื่องของฟอร์มเนี่ยบอกว่าถูกคู่เอาผีเน่ากับโลงผุอันนี้ขออนุญาตใช้สุภาษิตแบบนั้นไปแต่เอาตรงๆเนี่ยนัดเนี้ยมันควรจะเป็นเกมปลดล็อกของทีมใดทีมหนึ่งซึ่งโอกาสดีของประจวบก็มีนะครับเพราะถ้าเจอคู่แข่งกับฟอร์มที่เป๋ของนครปฐมกับตารางคะแนนมันไม่มีเกมไหนที่ว่าคุณควรจะปลดล็อกการชนะเกมเยือนส่วนนครปฐมเองถ้าจะเห็นทิศทางว่าโค้ชโต่ยยกระดับทีมได้ไอสัปดาห์ที่หายไปกับโปรแกรมทีมชาติเนี่ยนัดนี้ก็ต้องเห็นแล้วครับว่าฟุตบอลของเสือป่าราชาเปลี่ยนแปลงยังไงและก็มีการวางอาวุธไว้นะครับอย่างทาคุอิโตะเนี่ยขาดหายไม่ได้แต่ตัวที่พร้อมจะเล่นด้วยอย่างสัญชัยชาวเราขวัญและก็เลสลี่เนี่ยจะเติมความเข้าใจซึ่งกันและกันในรูปแบบแล้วก็วิธีการที่โค้ชโต่ยต้องการได้หรือเปล่าขณะที่โค้ชเต้สะสมนะครับสามกองหน้าเอาตาอัวเจนรบและก็วันเดอร์ลุยส์ครับก็อาจจะเป็นชุดผสมหน่อยเพื่อรอตัวเปลี่ยนเอาอาวุธหนักไปเล่นในช่วงครึ่งหลังเพื่อดูเกมของเจ้าบ้านก่อนครึ่งแรกเนี่ยประจวบครองบอลบุกเข้าใส่แต่ปัญหาคือ บอลไปถึงพื้นที่สุดท้ายในการสร้างโอกาสเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีแต่นครปฐมเนี่ยกลายเป็นว่าโต้กลับแล้วมันถึงจุดที่น่ากลัวมากกว่าโดยเฉพาะบอลยาวซึ่งเป็นสิ่งที่นครปฐมก็ต้องใช้จากปีที่ผ่านมาอยู่แล้วเพราะมีตัวอย่างทาคุอิโตะที่ลากเลื้อยเอาชนะคู่ต่อสู้หนึ่งต่อหนึ่งได้แต่ทาคุก็ดูเหมือนว่าวิธีการใช้งานตอนนี้ต้องพยายามลดจังหวะปะทะของเขาด้วยเพราะฟุตบอลพอมันหยุดกันไม่ได้เนี่ยมันก็ต้องเตะด้วยการทำฟาวล์ถ้าทาคุอิโตะไม่เจ็บก็ดีไปแต่ถ้าเกิดทาคุเจ็บขึ้นมาเนี่ยโอ้โหตัวเลือกนะครับทรัพยากรของนครปฐมจะยิ่งไปกันใหญ่แต่เป็นว่าหลายจังหวะก็ดื้อจนได้ดีนะครับเพราะเป็นที่มาของการได้จุดโทษด้วยจากจังหวะที่จิรพันธ์ผาสุขขันธ์เนี่ยไปทำฟาวล์และก็เป็นทาคุที่รับหน้าที่ยิงเข้าไปนะครับให้ครึ่งแรกเนี่ยนครปฐมได้มีรอยยิ้มบ้างขอออกนำคู่แข่งกับเกมสำคัญที่พวกเขาต้องการจะรักษาสกอร์คือมันก็ไม่ควรแพ้ในบ้านแบบที่ไม่ได้เห็นทิศทางว่าจะกลับมายังไงพอเกมตามหลังครึ่งหลังต้องไปดูว่าประจวบจะแก้ด้วยวิธีการแบบไหนซึ่งเขาก็ต้องส่งนักเตะที่แน่นอนแหละครับดูหวือหวาอิกลาสันหลนก็ลงมาแทนที่ของสนุกการคือบอลเชิงอาจจะตัดทิ้งเน้นพวกตัวที่ไปกับบอลได้ดีกดดันทำลายโซนของนครปฐมแต่สมาธิเกมรับของเจ้าบ้านเนี่ยจริงๆก็ดีมาอย่างต่อเนื่องนะครับเพียงแค่ว่าบางจังหวะมันก็เสียประตูแบบที่ไม่ควรจะเสียเช่นเกมกับท่าเรือเอาเป็นว่ามันก็มีท้อกันบ้างแต่ว่านัดเนี้ยพอยันอยู่เนี่ยเกมโต้หลายครั้งทาคุก็ยังเป็นพระเอกเหมือนเดิมในการเล่น transition เปลี่ยนจากรับเป็นรุกด้วยการใช้ความสามารถของเขานั่นแหละซึ่งลูกสองเนี่ยถ้าไม่มี วี อาร์ แล้วได้โหนัดเนี้ยนะครับนครปฐมเข้าทางผมว่าอาจจะมีมากกว่าสองเม็ดด้วยแต่ไอ้จังหวะที่คีรอนสกัดพีเหลี่ยมเข้าประตูเนี่ยพอไปย้อนเช็ค วี เอ อาร์ เนี่ยจังหวะก่อนหน้านั้นนะต้องย้อนไปไกลมากเลยจุดเริ่มต้นมันคืออนุกรสางรามไปทำฟาวล์จิรพันธ์ผาสุขขันธ์ก่อนมันก็เลยทำให้ต้องย้อนไปดูว่าเฮ้ยจังหวะก่อนได้ประตูเนี่ยความต่อเนื่องมันเคลียร์ไหมและมันไม่เคลียร์พอมันไม่เคลียร์ปุ๊บลูกนี้ก็เลยโดนลิฟคืนพอสกอร์ยังไม่ห่างโค้ชเตี้ยก็เอาโซยล็อตดึงบาลอสมาสหรัฐมาพันธมิตรมาชองอูกึนหรือว่าอูกึนยองก็คือมาครบอะครับกาบุกเอาตายเลยเน้นตัวรุกล้วนๆนะครับคือแลกเป็นแลกเสียลูกหนึ่งช่างมันเพราะต้องการจะปลดล็อกนะครับเพื่อหนึ่งคือตีเสมอก่อนและสองคือต้องบดกะจะชนะในเกมเยือนให้ได้เพราะไม่งั้นเนี่ยก็คงจะงงกันทั้งทีมว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันเล่นชนะยากเย็นกันก่อนจะมาได้ประตูตีเสมอนะครับพันธมิตรตัวสำรองลุยและจ่ายเข้าไปเป็นตาอัวโฉบตัดหน้าแม็กครีเวย์แล้วก็ยิงแต่ หนึ่งหนึ่ง ตรงนั้นเนี่ยนะครับกลายเป็นว่าต่อพิฆาตแซงไม่สำเร็จนะครับเลยต้องจบด้วยการแบ่งแต้มไปแล้วนครปฐมเนี่ยไปเจอข่าวร้ายเพราะว่าทาคุอิโตะตัวความหวังเจ็บจนได้เล่นต่อไม่ไหวช่วงท้ายเกมพอเสมอแบ่งแต้มกันไปเนี่ยคำถามกลับมาที่ประจวบครับเกิดอะไรขึ้นผมว่าทีมงานก็คงหาคำตอบไม่ได้นะครับว่าบอลเกมเยือนเนี่ยมันเป็นอะไรนักหนานี่ปีกว่าแล้วนะครับยังไม่สามารถที่จะเอาชนะได้มันก็แปลกเหมือนกันแต่พอกลับมาเล่นในบ้านเนี่ยเจอทีมใหญ่ก็มีแต้มเจอทีมระดับเดียวกันกับพวกหนีตกชั้นเนี่ยเก็บได้ตลอดแล้วเราก็เคยวิเคราะห์ไปทุกจุดแล้วนะครับว่าโค้ชเตี้ยจะแก้แบบไหนดีแต่สุดท้ายแล้วผมว่าเขาแก้ทุกทางแล้วนะครับมันคงต้องกลับไปที่ผู้เล่นในสนามแล้วครับว่าวิธีการทุกอย่าง มันต้องสะท้อนออกมาจากความกระหายที่อาจจะต้องใส่เกินเบอร์มากกว่านี้เพราะโค้ชเองเนี่ยผมว่าช่วงท้ายที่เขาปรับมาเพื่อตีเสมอเนี่ยเขาก็แลกสุดชีวิตแล้วนะครับแต่บางทีผลการแข่งขันมันก็ไม่มาดีนะครับนัดนี้นครปฐมไม่ได้ลูก สองศูนย์ ไม่งั้นเนี่ยจบด้วยการแพ้นอนเพราะว่าด้วยวิธีการเล่นเนี่ยผมบอกเลยว่าพอมัน หนึ่งศูนย์ แล้วลูกสองไม่โดนเนี่ยโค้ชเตี้ยปรับอีกรอบนึงเนี่ยมันเลยดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาส่วนดาวรุ่งหลายคนอ่ะเห็นชัดว่าเฮ้ยตัวเปลี่ยนเนี่ยมีความกล้าอยู่แล้วด้วยสไตล์โค้ชเตี้ยพันธมิตรลงมาก็มีทิศทางอ่ะว่าอาวุธของต่อพิฆาต ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้มีคนไทยที่จี๊ดจ๊าดนะครับแต่ว่าเริ่มมีตัวเข้ามาอ่ะอย่างมิซูพันธมิตรแล้วก็มีอิกลาสแต่การเล่นของเด็กๆเนี่ยแน่นอนความหวือหวาความกล้ามันมีเพราะเด็กมีความมั่นใจอยากจะโชว์เมื่อได้โอกาสแต่ความละเอียดก็อาจจะไม่เก๋าเกมเท่ากับตัวประสบการณ์เหมือนกันขณะที่นครปฐมเนี่ยนะครับการเก็บแต้มได้ต้องยอมรับว่ามันน่าเสียดายอย่างหนึ่งคือจากสามเนี่ยมันเหลือแค่หนึ่งแต่เริ่มเห็นสไตล์ที่โค้ชโต่ยพยายามติดตั้งให้ทีมแล้วนะครับว่าพอมีเวลาในการปรับเนี่ยก็รู้แล้วว่าผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยอาจต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจกับแท็กติกวิธีการของทางโค้ชโต่ยซึ่งฟุตบอลมันอาจจะดูรายละเอียดเนี่ยเราดูไม่ออกหรอกครับด้วยโครงสร้างมันก็คล้ายๆกันไหนไม่เห็นต่างกันเลยแต่เท่าที่ผมดูเนี่ยถ้าลูกสองมาเนี่ยผมว่าจะเห็นสไตล์ที่โค้ชโต่ยเนี่ยทำได้เหมือนซ้อมแน่นอนตอนเนี้ยจิ๊กซอว์สำคัญเนี่ยจากสิบเอ็ดตัวเนี่ยถ้าเราประเมินกันจริงๆเนี่ยนะครับตัวที่สามารถจะเล่นแล้วยืนระยะได้ในเก้าสิบนาทีโดยที่ไม่ต้องมีการเปลี่ยนทั้งปัญหาเรื่องความฟิตหรือว่าเรื่องความเข้าใจในเกมการยืนตำแหน่งเนี่ยจากสิบเอ็ดตัวเนี่ยผมว่าประมาณสัก เจ็ดแปด ตัวซึ่งมันชัดเจนว่าถ้ามัน เจ็ดแปด ตัวตัวเปลี่ยนลงไปมันแทนไม่ได้ฟุตบอลขั้นต่ำสุดเนี่ย สิบสี่ สิบห้า ตัวเนี่ยก็ถือว่าน้อยแล้วนะครับกับหนึ่งเกมเพราะเดี๋ยวนี้เราเปลี่ยนตัวได้ห้าคนฉะนั้นนครปฐมเองเนี่ยปัญหาหลักๆตอนนี้คือตัวหลักสำรองกับตัวจริงมันยังทดแทนกันไม่ได้เพราะผู้เล่นเนี่ยมันขาดหายไปเยอะอันนี้ผมบอกอย่างทีมใหญ่เปลี่ยนเยอะอย่าง บี จี อ้าวก็เจอปัญหาอีกแบบหนึ่งนะครับเปลี่ยนเยอะมากก็ไม่ดีถ้าผู้เล่นที่เอากลับมาหรือว่าทดแทนกันเนี่ยมันไม่ได้ดีกว่าตัวที่อยู่ก่อนหน้านี้แต่ส่วนตัวก็ยังแอบเป็นกำลังใจให้กับโค้ชโต่ยนะครับผมว่าโค้ชไทยหลายคนที่เป็น pro license เนี่ยเอาเป็นว่าใครก็ตามที่มีโอกาสทำทีมในไทยลีกหนึ่งเนี่ยคือ support หมดเพราะมันก็ควรจะเป็นเวทีให้โค้ชไทยเนี่ยได้แสดงฝีมือและก็พัฒนาตัวเองด้วยคือการที่จะไปเสียเงินเรียน pro license มาถ้ามันไม่มีเวทีให้ทำงานกับความเข้มข้นของผู้เล่นที่มีคุณภาพที่จะใช้งานแล้วอยากทำบอลตามคอนเซ็ปต์ของตัวเองเนี่ยมันก็เสียเวลาเปล่าประโยชน์ที่จะไปเสียเงินเรียนแล้วมันก็ย้อนแย้งกับหลักการของสมาคมที่ต้องการจะผลักดันโค้ชสร้างโค้ชให้มากขึ้นแต่ไม่มีพื้นที่เขาทำงาน อ่ะส่วนสถานการณ์นะครับหลังจากจบนัดนี้เนี่ยตารางคะแนน บี ยู ก็รั้งที่สามเหมือนเดิมยี่สิบเอ็ดแต้มเท่ากันท่าเรือแต่ประตูได้เสียยังเป็นรองส่วนราชบุรีฟอร์มแรงขึ้นมานะครับมีสิบห้าแต้มตอนนี้ขยับขึ้นมาอยู่ที่สี่มีแต้มเท่ากับ บี จี และก็อุทัยที่สะดุดแต่ประตูได้เสียดีกว่านะครับเลยแซงขึ้นไปส่วนท้ายตารางนครปฐมพลาดโอกาสหนีโซนแดงหลังเก็บได้เพียงแค่แต้มเดียวแต่ก็ยังดีกว่าแพ้คารังซึ่งวันนี้นะครับยังมีหนึ่งคู่นั่นคือระยองเปิดบ้านเจอกับหนองบัวพิชยะถ่ายทอดสดทาง True บอลไทยหนึ่งปิดท้ายที่เรื่องของสารัชอยู่เย็นกันหน่อยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็เฝ้าติดตามมาตลอดเหมือนกันแต่บางครั้งอาจจะไม่ได้นำเสนอข่าวถ้าเจ้าตัวไม่ได้ลงซึ่งนัดนี้มีชื่อเป็นตัวสำรองในเกม เจ ลีก สอง นัดที่เรโนฟายามากุจิต้นสังกัดของสารัชเนี่ยบุกไปเสมอกับทางรออัสโซคุมาโมโตะแล้วก็อยากพูดถึงหน่อยเพราะว่าสารัชได้ลงสนามในช่วงสามนาทีสุดท้ายมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับคือการเปลี่ยนตัวตรงเนี้ยมันก็เหมือนกับการเปลี่ยนตัวคือผมไม่แน่ใจว่าคือเขาฆ่าเวลาหรือว่าอะไรซึ่งการเสมอทำให้เรโนฟาตามอันดับหกอย่างวิกตาเซนไดไม่ทันแล้วนะครับหลังจากตอนนี้แต้มห่างถึงสิบคะแนนในขณะที่เหลือโปรแกรมการแข่งขันอีกแค่สามนัดพื้นที่เพย์ออฟที่จะลุ้นขึ้นเจลีกหนึ่งเนี่ยจบแล้วนะครับซึ่งฟอร์มในช่วงที่ผ่านมาก่อนหน้านี้แพ้ในลีกมาหกนัดติดต่อกันหลุดจากโซนเพย์ออฟมาอยู่กลางตารางเนี่ยอันนี้ต้องพูดกันตามตรงนะครับผมไม่รู้ว่าสถานการณ์ของทีมเป็นยังไงแต่โค้ชเรียวก็ต้องรับไปเต็มๆเพราะในช่วงโมเมนตัมที่มันกำลังดีเนี่ยถ้าสังเกตหลายครั้งเอาเป็นว่าเราติดตามดูเจลีกสองจากการที่สหรัฐไปนั่นแหละเลยอยากรู้ว่าวิธีการเขาเล่นยังไงปรากฏว่าผมงงนะครับว่าฟุตบอลเจลีกส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ไม่โยนกันนะครับแต่ของเรียวเนี่ยดูจะเน้นบอลยาวเป็นหลักและผมไม่แน่ใจว่าสถานการณ์ของผู้เล่นเนี่ยมันเหมาะสมกับวิธีการหรือเปล่าเพราะผลการแข่งขันมันสะท้อนว่ามันไม่น่าไปกันได้เพราะมันแพ้ถึงหกเกมติดต่อกันคือเอาเป็นว่าถ้าเกิดอยู่บอลไทยลีกนะแพ้แบบนี้ติดกันอ่ะผมว่าไปแล้วนะครับในช่วงสถานการณ์ที่ทีมต้องการจะเป็นแบบความหวังอ่ะไม่ว่าจะหนีตกชั้นหรือว่าจะลุ้นเพย์ออฟเพราะว่าจากหลายๆเกมเนี่ยอยู่ดีคุณก็ไปเล่นในวิธีการที่เหมือนกับชวนเขาทะเลาะเล่นเกมเร็วแต่ปรากฏว่าฟุตบอลเนี่ยบางจังหวะคือเพรสเขาไม่จนแล้วก็โดนแกะและก็เสียประตูพอสถานการณ์เริ่มเป็นรองอ้าวคราวนี้ต้องเร่งใส่คู่ต่อสู้เพื่อหวังเอาประตูคืนก็โดนลูกสองลูกสามและก็เป็นเกมที่ไม่ได้ลุ้นซึ่งก็จะเป็นโอกาสที่สหรัฐก็อ่ะอาจจะมีเวลามากขึ้นในการที่จะลงสนามจากการที่เขามองว่าเฮ้ยเกมไม่ทันแล้วหรือเปล่าหรือจะเอาลงมาพลิกเกมซึ่งผมเห็นอยู่เพียงแค่ไม่เกินสองนัดนะครับที่สหรัฐจะได้เล่นในสถานการณ์ที่แบบไม่ได้กดดันจนเกินไปแต่โดยส่วนตัวเนี่ยเท่าที่ผมทราบข้อมูลจากน้องเนี่ยเอาเป็นว่าถ้าตามติดเรื่องของการฝึกซ้อมเนี่ยเจ้าตัวก็บอกว่าฝึกซ้อมได้ดีอย่างเช่นสถิติในการวิ่งเนี่ยก็เขาบอกว่าเอาว่าติด top three อ่ะคือไม่ใช่ไปแล้วไม่วิ่งนะครับอันนี้ไม่ใช่แน่นอนถ้ามีคอมเมนต์มาเนี่ยผมว่าอันนี้ก็ยืนยันในตัวเลขได้ว่าสหรัฐไปร่างกายนะครับไม่ได้เป็นรองผู้เล่นของญี่ปุ่นและด้วยวัยสามสิบสองไม่ใช่โจทย์นะครับว่าไปแล้วต้องปรับตัวเยอะคือมันก็มีช่วงเวลาที่ยากแต่ตอนนี้ผ่านไปได้แล้วส่วนเกมอุ่นเครื่องก็มีโอกาสต่อเนื่องถึงแม้ว่าจะไม่เล่นในเกมแข่งขันจริงแต่การเล่นอุ่นเครื่องหลายครั้งก็มีทั้งจ่ายบอลได้ยิงประตูได้อย่างก่อนหน้าเกมเนี้ยก็ยิงประตูได้ในเกมอุ่นเครื่องอันนี้เป็นข้อมูลที่ผมรับทราบมาส่วนเรื่องรายละเอียดการซ้อมในทีมเนี่ยผมไม่ทราบแต่ในการเล่นกับฟอร์มก็ต้องยอมรับนะครับว่าหลังจากเนี้ยมันวัดเลยว่าโค้ชเรียวที่บอกว่าอยากเอาสารัชไปใช้เนี่ยคุณจะใช้ไหมถ้าคุณหมดสิทธิ์แล้วในการพาทีม เลื่อนชั้นไปเล่นเพย์ออฟในศึกเจลีกหนึ่งฉะนั้นอนาคตของคุณเนี่ยก็ต้องมาดูว่าสโมสรจะยังเก็บไว้ไหมซึ่งผมก็บอกเลยว่ามันก็ยากส่วนสารัชเองเนี่ยพอเป็นนักเตะยืมตัวในระยะเวลาเพียงแค่หกเดือนเนี่ยมันก็ยากเหมือนกันนะครับเพราะบอลเขาอนาคตของโค้ชเรียวก็ไม่รู้จะอยู่จะไปดังนั้นสารัชเองเนี่ย connection ส่วนหนึ่งก็ไปเพราะว่าอ่ะเรียวรู้จักตอนที่อยู่ บี จี ดังนั้นมันน่าเห็นใจทั้งสองฝ่ายแต่ว่าถ้าเราพูดถึงในแง่ว่าอยากให้คนไทยไปเล่นในเจลีกเยอะๆเนี่ยผมว่าสถิติมันชัดนะครับว่าส่วนใหญ่ที่เราไปหรือว่าแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วงหลังเนี่ยโค้ชต่างชาติหมดเลยครับที่เราแจ้งเกิดได้ไล่ตั้งแต่ชนาธิปไปเนี่ยนะครับก็โค้ชต่างชาติวันนี้ทุกคนที่เรามีโอกาสลงเล่นเนี่ยเป็นโค้ชต่างชาติหมดแต่ถ้าเกิดเป็นโค้ชญี่ปุ่นอ่านดูอย่างตอนเจย้ายจากซัปโปโรไปฟอนตาเล่ไปกับโอนิกิก็ไม่มีโอกาสในการลงเล่นคือเหมือนญี่ปุ่นเขาเขาก็ยังคงชอบความเป็นนักเตะของเขานะครับที่มองว่าเล่นแล้วมันตอบโจทย์เรื่องการสื่อสารวินัยในเกมรับแต่ถ้าลูกพลิกแพลงเนี่ยญี่ปุ่นก็จะสู้เราไม่ได้อันนี้ต้องว่าตามหลักเพราะว่าเราไปหลายคนส่วนใหญ่เนี่ยเราไปในตำแหน่งเกมรุกมากกว่าเกมรับแต่พอตำแหน่งสารัชเนี่ยเหมือนกับว่าพอเขาเอาไปใช้เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมเอาสารัชคือ drop ลงมาเป็นเหมือนกับตัวช่วยในการเซตบอลแต่สุดท้ายเนี่ยฟุตบอลวางยาวซึ่งถ้าวางยาวเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจว่าจะถอยกองกลาง drop ลงมาทำไมเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเวลา drop กองกลางลงมาเนี่ยเพื่อเป็นหลังสามตัวก็คือการดันแบ็คขึ้นไปเพื่อไปเติมเกมรุกด้านบนแต่ถ้ามองในแง่ดีอ่ะเรื่องประสบการณ์นะครับได้ไปสักทีนึงร่างกายกลับมาคือ confirm ว่ายังไงดีกว่าอยู่ไทยลีกแน่นอนคือตอนนี้โจทย์ของสารัชเนี่ยทลายกำแพงจากแฟนบอลหลายคนที่บอกไปแล้วนะครับว่าอ่ะไปเจลีกไม่ได้หรอกถ้าไปก็ไม่ลงโอเคในมุมมองนะตอนนี้ไม่ได้ลงเนี่ยก็ต้องไปดูโจทย์ด้วยว่ามันเป็นยังไงไม่ใช่บอกว่าแค่ไม่ลงแล้วตีความว่าสารัชเนี่ยซ้อมไม่เข้าระบบเพราะว่าด้วยตัวเลขสถิติมันก็ฟ้องชัดนะครับว่ามีความฟิตเพียงพอแต่พอกลับมา บี จี เนี่ยน่าสนใจว่าด้วยโปรไฟล์ที่ไปอัพมาแล้วเนี่ยโค้ชใหม่จะใช้งานยังไงเพราะเราก็ยังไม่รู้นะครับว่าด้วยสเปคโค้ชเนี่ยผมดูแล้วระบบเนี่ยมันยังจะเป็นสามอยู่แต่มันสำคัญที่ว่าคุณต้องเติมเต็มผู้เล่นใหม่ในตำแหน่งกองหลังมาให้กับโค้ชคนใหม่แน่นอนเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยต่อให้ใครมาโอกาสรอดก็ยากเหมือนเดิมครับ
และทั้งหมดนี้นะครับคือเรื่องราวข่าวสารที่ผมเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับถ้าเกิดชอบคอนเทนต์ของเรานะครับในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นตรงไหนก็ตามนะครับทั้งวิดีโอทาง YouTube ทาง Facebook ก็มีนะครับทาง TikTok แล้วก็ทางเว็บไซต์ด้วยนะครับสี่ช่องทางนี้ก็ติดตามได้เลยนะครับบอลไทยยังไงต้องคิดไซด์โค้งอยู่กับผมเจวรปัฐแบบนี้นะครับลาไปแล้วสวัสดีครับ